ว่ามันถ้าว่ามันไม่ใช่ระเบิดมันเปิดแต่ว่าเป็นขนมปังเนี่ยมัน ทางนู้นไม่รู้อันเช้าฟังนู้น โอ้มันต้องสอบถามผู้บริการ แค่นี้ไม่ต้องอยากไปท้ายกันอันเลยมันอยู่มุมนู้น
Niเคลียร์บลักก่อนได้แก Depan lagi. Waktu tu selesai. Oh, nama air. Tadika.
ตาดีกาขึ้นทางสชแต่แต่มันต้องถามเจ้าของโรงเรียนโรงเรียนปิดเหรอ
ไปนะ ถ้ามันถ่ายน้ำออกแล้วไปยี่
เฮ้ยตายอตาดาปอไม่มีไร ไม่มีไรของเปล่า ไอ้ยาดอก เอกรัฐเนี่ยใช่ไหมครับ เอกรัฐ
เอกลักษณ์ห้าห้า
เอกลักษณ์ห้าห้า